ห้องน้ำก่อนได้รับการปรับปรุง ระหว่างการปรับปรุงห้องน้ำ ห้องน้ำหลังการปรับปรุง
โครงการสุขาดีมีความสุข เป็นโครงการที่ดีที่ตอบสนองความต้องการพื้นฐานของนักเรียนในการที่จะได้ใช้ห้องน้ำห้องสุขา ที่สะอาด สะดวก สบายถูกสุขลักษณะ สวยงาม ตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข ของท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูน ชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นักเรียน ครู บุคลากร ผู้ปกครอง โรงเรียนบ้านห้วยบงขอขอบคุณท่านมา ณ โอกาสนี้เป็นอย่างสูง